มารยาทการติดต่อสื่อสารทางสังคม มารยาทในสังคมเป็นเครื่องมือแต่ละสังคมกำหนดขึ้น เพื่อการประพฤติปฏิบัติแนวคิดเดียวกับค่านิยมของคนในแต่ละสังคม ตามยุคตามสมัยการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคโลกาภิวัตน์ มารยาททางสังคมในประเทศไทยก็เช่นเดียวกับสังคมไทย เป็นสังคมที่มีแบบแผน มีจารีต มีขนบธรรมเนียม การประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณ ถูกสังคมปลูกฝัง และการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น มารยาทการติดต่อสื่อสารทางสังคม หนึ่ง มารยาทการติดต่อสื่อสารภายในสถานศึกษา สอง มารยาทการติดต่อสื่อสารระหว่างนักเรียน นักศึกษากับครูอาจารย์ สาม มารยาทการติดต่อสื่อสารภายในหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา สี่ มารยาทการติดต่อสื่อสารภายนอกหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา หนึ่ง มารยาทการติดต่อสื่อสารภายในสถานศึกษา คือการสื่อสารภายในที่ดี ที่จะช่วยสร้างความเข้าใจในนโยบายของผู้บริหาร และเป็นสิ่งเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรภายในหน่วยงาน องค์กรสถานศึกษา และเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในทางบวก และบรรลุเป้าหมายตามที่วางไว้ ตัวอย่างการสื่อสารภายในสถานศึกษา มารยาทในการประชุม หนึ่ง ควรเข้าประชุมตามเวลา สอง ยกมือขออนุญาตประธานก่อนพูดทุกครั้ง สาม คำแถลง ข้อคิดเห็นคำถามควรสั้นกระชับไม่วกวน สี่ ใช้คำสุภาพ อย่าแสดงอาการโกรธ ห้า การลุกออกจากที่นั่งหรือออกจากห้องประชุมต้องแสดงความเคารพประธานทุกครั้ง หก ควรตั้งใจฟังเรื่องที่ประชุม เจ็ด ศึกษารายงานการประชุมให้เข้าใจชัดเจนก่อนเข้าประชุม สอง มารยาทในการติดต่อระหว่างนักเรียน นักศึกษากับครู อาจารย์ หากต้องการติดต่อกับอาจารย์ การไปพบด้วยตัวเองจะดีที่สุด และควรแต่งกายสุภาพเรียบร้อย กล่าวคำทักทาย แนะนำชื่อ สถานภาพ และธุระของตนอย่างคร่าวๆ จากนั้นจึงสอบถามความสะดวกของอาจารย์ ตัวอย่าง การติดต่อระหว่างนักเรียนกับครูอาจารย์ การติดต่อผ่านช่องทางไลน์ สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูชื่อนางสาวจิรพร ชะตาดี นักศึกษาปีที่สอง เรียนรายวิชาทักษะการสื่อสารและวัฒนธรรมสำหรับครู หมู่เรียน ดี ห้า ค่ะ
ค่ะ
หนูจะมาขอดูคะแนนเก็บได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อาจารย์สะดวกเวลาไหนคะ
ว่างวันนี้ตอนบ่ายค่ะ
ค่ะอาจารย์ ตัวอย่างการติดต่อระหว่างนักเรียนกับครูอาจารย์ การติดต่อด้วยการพบหน้าครูด้วยตัวเอง
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจิรพันธ์ ชตาดีนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สอง ที่เรียนวิชาทักษะการสื่อสารและวัฒนธรรมสำหรับครู หมู่เรียน ดี ห้า ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
หนูจะมาขอดูคะแนนเก็บค่ะ อาจารย์นัดหนูวันนี้ตอนบ่าย ไม่ทราบว่าอาจารย์สะดวกไหมคะ
ได้ค่ะ คะแนนหนูก็ไม่ได้แย่นะคะ กำลังดีเลยค่ะ ถ้าหนูพยายามทำข้อสอบปลายภาคได้เยอะๆ หนูจะได้เกรดเอนะคะ
ได้ค่ะอาจารย์ หนูจะพยายามทำคะแนนให้ได้เยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
สาม มารยาทการติดต่อภายในหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเป็นกิจกรรมและการดำเนินงานต่างๆ ที่เกิดขึ้นในหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา หากการสื่อสารภายในหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา มีความชัดเจน จะส่งผลให้การปฏิบัติงานตามนโยบายเป็นไปในทิศทางเดียวกัน บุคลากรเกิดความพึงพอใจ เข้าใจนโยบายได้อย่างชัดเจน ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ตัวอย่างมารยาทการติดต่อภายในหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา การติดต่อด้วยเครื่องมือสื่อสาร หนึ่ง ก่อนเริ่มประสาน ต้องคิดว่าเราต้องการอะไร เมื่อไหร่ ที่ไหน อย่างไร และติดต่อกับใคร สอง ควรที่จะมีบัญชีโทรศัพท์ของบุคคล หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะได้ติดต่อสื่อสารในสถานการณ์เร่งด่วน และมีเบอร์โทรศัพท์ส่วนกลาง สาม เมื่อติดต่อผู้ใด ควรจดชื่อและเบอร์โทรศัพท์ไว้ใช้ติดต่อในโอกาสต่อไป สี่ ควรประสานกับระดับเดียวกันหรือต่ำกว่าก่อน ห้า ใช้คำพูดที่สุภาพ ให้เกียรติคู่สนทนา หก หาข้อมูลผู้ที่เราจะติดต่อว่าเป็นผู้ใด มีตำแหน่งหน้าที่ใด เจ็ด มีการอ่อมน้อมถ่อมตนด้วยความจริงใจ แปด หลังจากรู้จักกันแล้ว อาจทักทายถามความห่วงใยก่อนที่จะประสานงาน เก้า กล่าวขอบคุณทุกครั้งหลังจากการสนทนา ตัวอย่างมารยาทการติดต่อภายในหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา การติดต่อด้วยการส่งหนังสือภายใน หนังสือภายใน ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ข้อ สิบสอง หนังสือภายใน คือ หนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธี น้อยกว่าหนังสือภายนอก เป็นหนังสือติดต่อภายในกระทรวง ทรวง กรม หรือจังหวัดเดียวกัน โดยใช้กระดาษบันทึกข้อความและจัดให้ทำตามแบบ ตัวอย่างการติดต่อสื่อสารภายในหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา การติดต่อด้วยการส่งหนังสือภายใน หนังสือภายในมีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง ตราครุฑ สอง หน่วยงานของผู้เขียน สาม เลขที่หนังสือ สี่ ชื่อเรื่อง ห้า วันเดือนปีที่ออกหนังสือ หก คำขึ้นต้น เจ็ด ภาคเหตุ แปด ภาคประสงค์ เก้า ภาคสรุป สิบ ลงชื่อและตำแหน่ง สี่ มารยาทการติดต่อสื่อสารภายนอกหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา แบ่งเป็นการติดต่อสื่อสารด้วยวาจา เป็นการพบปะด้วยตนเอง ถือเป็นการประสานงานที่ดีที่สุด ได้เห็นบุคลิกลักษณะ สีหน้าท่าทางของผู้ติดต่อทั้งสองฝ่าย และการติดต่อสื่อสารด้วยสาร ตัวอย่างการติดต่อสื่อสารภายนอกหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา การติดต่อด้วยการส่งหนังสือภายนอก หนังสือภายนอก ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยยี่สิบหก ข้อ สิบเอ็ด หนังสือภายนอก คือ หนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธี โดยใช้กระดาษครุฑ เป็นหนังสือติดต่อระหว่างส่วนราชการหรือส่วนราชการมีถึงหน่วยงานอื่นใด ซึ่งมิใช่ส่วนราชการ หรือที่มีถึงบุคคลภายนอก ให้จัดทำตามแบบ ตัวอย่างการติดต่อสื่อสารภายนอกหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา การติดต่อด้วยการส่งหนังสือภายนอก หนังสือภายนอกมีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง ตราครุฑ สอง เลขที่หนังสือ สาม สถานที่ออกหนังสือ สี่ ชื่อเรื่อง ห้า วันเดือนปีที่ออกหนังสือ หก คำขึ้นต้น เจ็ด ภาคเหตุ แปด ภาคประสงค์ เก้า ภาคสรุป สิบ คำลงท้าย สิบเอ็ด ส่วนราชการเจ้าของเรื่อง ตัวอย่างการติดต่อสื่อสารภายนอกหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา การติดต่อด้วยการพบปะ ยื่นหนังสือด้วยตนเอง ขออนุญาตค่ะ ผู้อำนวยการ ค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชาลินันท์ สุวรรณรัตมณี เป็นครูประจำคณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา วันนี้จะมาปรึกษาขออนุเคราะห์เชิญวิทยากรมาบรรยายให้นักศึกษาสังคมศึกษา ในวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุมชิงดวงค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ รบกวนอาจารย์ทำเอกสารการติดต่อประสานงานภายนอก แนบไว้ที่โต๊ะอีกครั้งนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ